เพราะว่าเป็นมือใหม่ ในสื่อ ON LINE จริงๆสำหรับผม จึงพลาดไปสำหรับ EP 1 ในเรื่อง การอวสานของหนังสือพิมพ์คือจุดจบของหนังสือพิมพ์ ปรากฏว่าเปิดดูแล้วเพื่อนๆ คอมเมนต์มาว่า เสียงเบาไปฟังไม่ค่อยชัด จริงซะด้วยเพราะว่าผม เพิ่งมาหัดทำ รายการแบบนี้ จึง เช็คไม่เก่ง และเทคนิคในการทำก็ยังไม่ค่อยมีไม่มีประสบการณ์ไม่เหมือนเด็กรุ่นใหม่ที่เขาช่ำชองแล้วชำนาญมาก การตัดต่อภาพก็ยังไม่เก่ง แต่มีข้อมูลเท่านั้นเอง ข้อมูลก็เรียบเรียงไม่เก่งเหมือนกัน เพราะว่าไม่ค่อย พูดไม่เก่ง ไม่ได้เป็นนักจัดรายการไม่ได้เป็นพิธีกร เป็นนักเขียน ถนัดแต่เขียนรายงานข่าว วิจารณ์ข่าว แต่จะไม่ให้พูด มัน ขัดกับ ความสามารถของเรา อีกอย่างหนึ่ง มันเป็นความบกพร่องทางสมองที่ มันสูญเสียไปบางส่วนเพราะโรคเลือด เส้นเลือดในสมองตีบไป2เส้น การพูดอาจจะไม่ชัด ความคิดอาจจะช้าลง แต่ยังพอจำได้ว่า เมื่อก่อนนู้น เราทำอะไรมาบ้างผ่านอะไรมาบ้าง การทำงานด้านข่าวหนังสือพิมพ์ ทำยังไง วันนี้จะมาเล่าต่อ จาก คลิปที่แล้วนะครับ EP 1 ก็ได้เล่าบางเรื่องที่หลายคนก็สนใจว่าเอ๊ะ เรียนพละศึกษาเมื่อก่อนนักศึกษาวิทยาลัยพละศึกษาเชียงใหม่นะ ตัวดำๆผมเกรียนๆ จะมีรูปหล่อถึงขั้นเป็นพระเอกหนังเลยเหรอ อ๊อฟพงษ์พัฒน์เนี่ยเรียนรุ่น9ผมเรียนรุ่น8เป็นรุ่นพี่1ปี รุ่นผมก็มีครับ มีผู้หญิงเป็นดาราหนังเป็นนางเอกหนังด้วย เรื่องนักรักวัยกระเตาะ ใช้ชื่อการแสดงว่าอารีรัตน์วัฒนา ซึ่งก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะมาเรียนที่วิทยาลัยพละศึกษาเชียงใหม่ คุณหมู หรือเพลินพิศ เขาเป็นนางเอกหนังครับ เรื่องนั่นแหละนักรักวัยกระเตาะ ก็ประมาณปี 1920 ประมาณนั้น และในช่วงนั้นเธอก็เป็นผู้ครองตำแหน่ง ธิดาบุปผชาติ ของเชียงใหม่ด้วย จึงมีดีกรีเป็นนางงามและเป็นนางเอกหนัง มาเรียนในรุ่นนั้นก็ หนุ่มๆก็จ้องกันตาเป็นมันแล้วครับ เพราะว่าหน้าตาสวย ผิวขาว แต่ในที่สุดก็เธอก็ไม่ได้สนใจใครในนั้น เอาเข้าเรื่องของหนังสือพิมพ์ดีกว่า หลังจากที่ผม ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนพาไปแนะนำให้ รู้จักกับ คุณลุงซึ่งเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ ตอนนั้นหนังสือพิมพ์เปิดใหม่ ชื่อว่าหนังสือพิมพ์ ลานนา สโลแกนของหนังสือพิมพ์คือสูงสุดขีด เปิดตัวมาปุ๊บ ดังเลย เพราะตอนนั้นน่ะ จะมีคู่แฝดที่หน้าตาหล่อลงปกหนังสือ นิตยสารระดับประเทศก็คือ พี่วสันต์กิติกุล ซึ่งเป็น นายแบบลงปกว่างั้นเถอะ และเขามีพี่น้อง ที่เป็นคู่แฝด คือคุณวสิงห์กิติคุณ ซึ่งปัจจุบันก็อยู่ใน ระดับผู้บริหารการบินไทย ก็คงจะพอจำได้ว่านามสกุลกิติคุณ ก็มีพิธีกรชื่อดัง หนุ่มไฟแรงรูปหล่อ คงจะพอนึกออกนะฮะ
พี่วสันต์มาเป็นผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ใน ยุคนั้น
หนังสือพิมพ์ลานนาเป็นหนังสือพิมพ์รายวัน ที่รวบรวมนักข่าวนักเขียน สุดยอดของภาคเหนือตอนนั้น โดยมีนายทุนซึ่งเป็นเสี่ยใหญ่เป็นผู้ลงทุน ซื้อแท่นที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือตอนนั้นนะฮะแท่นพิมพ์ และรับสมัครพนักงานเยอะมาก ก่อนจะเปิดตัวหนังสือพิมพ์ ก็มีการ ฝึกประสบการณ์ให้กับผู้ที่จะทำงาน ผมก็ได้บรรจุเป็น นักข่าวฝึกหัด เริ่มแรกก็เหมือนกับเข้าอนุบาลหนึ่ง คือ ฟังในภาคทฤษฎีก่อนในห้องเรียน มีนักข่าวรุ่นพี่ให้ความรู้ ก่อนจะออก ภาคสนาม จากการฝึกในห้องเรียน หัวหน้าข่าวเขาก็พอจะรู้แล้วว่าใครถนัดด้านไหน ก็มีหลายคนที่ จบทางด้าน กฎหมายจบด้านการปกครองเขาก็ให้อยู่ในฝ่ายข่าวสายการเมือง แต่เริ่มอนุบาลจะต้อง ผ่าน การฝึกทำข่าว อาชญากรรม ที่โรงพักสมัยก่อน โน้น อำเภอเมืองเชียงใหม่ มีโรงพักแห่งเดียวคือ กองเมืองเชียงใหม่ ยุคนั้นนะฮะ ยังไม่มีโรงพักแม่ปิงภูพิง ยังไม่มี ช้างเผือกก็ยังไม่มีตอนนั้น แล้วใหญ่ที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ก็คือกองกำกับการ ตำรวจภูธร แต่สมัยนี้ กองกำกับการ แต่ละอำเภอ ก็มีหลายกองกำกับการ ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของเชียงใหม่ ตอนนั้นรู้สึกจะยศ พันตำรวจเอก นะฮะเป็นผู้กำกับคุมทั้งจังหวัด ส่วน แต่ละโรงพัก เรียกว่าผู้กอง ก็คือร้อยตำรวจเอก ตอนไปฝึกข่าวที่ในโรงพัก โอ้ยได้รับประสบการณ์มากมายเอาเป็นน้ำจิ้มก่อนนะฮะ คือผมเข้าไปนะ ไปฝึกหาข่าวที่โรงพักก่อน ก็คือไปเฝ้า กินนอนอยู่ในห้องร้อยเวร อยู่แถวแถวโรงพักนั่นแหละ เพื่อรอดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบ้าง ใครมาแจ้งความอะไร แล้วร้อยเวรเนี่ยจะออกไป ทำคดีอะไรข้างนอก ก็จะมี นักข่าวรุ่นพี่บางคน ที่ฐานะดีหน่อย เขาก็ซื้อวิทยุ สื่อสารที่ตำรวจเขาใช้นะ สมัยนู้น เขาเรียกว่ารุ่นเกาหัวหรือรุ่นหน้ามืด คือไอคอม จะมีแต่ตัวเลข อยู่ด้านบนเครื่องวิทยุให้หมุนอยู่3ตัว3ตัว ช่องของเชียงใหม่ก็คือ295สมัยนั้นนะ แต่สมัยนี้วิทยุสื่อสารตัวเล็กนิดเดียวเป็นระบบดิจิตอล นักข่าวโรงพักยุคนั้น ใช้กล้องถ่ายรูป แบบใช้ฟิล์ม ไม่เหมือนสมัยนี้ใช้โทรศัพท์มือถือดิจิตอลและไม่ต้องเฝ้าโรงพัก สมัยนี้ มีระบบสื่อสารที่รวดเร็ว ใช้ไลน์ใช้ Facebook เพื่อประสานงาน ให้นักข่าวมาทำข่าว เร็วกว่าสมัยก่อน ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีเพจโฟนแพ็คลิงก์สมัยนั้นยังไม่มี เพราะปี24นั้น การสื่อสารที่เร็วที่สุดก็คือวิทยุสื่อสาร ก็ เฝ้าที่โรงพัก ก็ สนิทและคุ้นเคยกับเจ้าที่ตำรวจในนั้น จน เรียกว่าสีปึกอะนะตอนนั้นอะ ตำรวจกับนักข่าวก็เป็นเพื่อนกัน อาศัยซึ่งกันและกัน แต่ก็มี เรื่องเล่า ที่ติดตลกมากมายเรื่องโรงพักเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่าให้ฟังนะครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนว่า ผมจะเล่าเรื่องอะไรใน EP 3 ว่าใช้กล้องฟิล์ม มีปัญหาอะไร เทคนิคการใช้กล้องฟิล์ม เขาใช้ยังไง นะฮะ และฟิล์มที่ใช้ ไม่เหมือนกับ ฟิล์มที่เขาขายในท้องตลาดยังไง เพราะในท้องตลาดสมัยก่อนฟิล์มม้วนหนึ่ง มาตรฐานนะครับ36 ภาพ แต่นักข่าวบนโรงพัก ฟิล์มหนึ่งม้วน ไม่เกิน10 ภาพครับ คือ ถ่ายเสร็จเนี่ย ต้องล้างฟิล์มให้รวดเร็ว และทำภาพให้รวดเร็วเพื่อเข้าแท่นพิมพ์ ไม่เหมือนสมัยนี้ แล้ว การทำหนังสือพิมพ์สมัยก่อน ยุ่งยากมาก การหาข่าวก็ยุ่งยาก มีเล่ห์กลมีเล่ห์เหลี่ยมในการหาข่าว ข่าวลวง สมัยนี้เขาเรียก fake news เนาะ สมัยก่อนเขาเรียกว่า ข่าวลวง คือจะหลอกล่อให้เพื่อนๆ ต่างสำนักเนี่ยตกข่าว เพื่อตัวเองจะได้ข่าวเด่น พอเป็นข่าวเด่นเนี่ยเขาเรียกว่า ชั้นเชิงในการทำงาน จากเหลี่ยมกันตรงเนี้ย ใครได้ข่าวดี ใครได้ก่อน ใครตกข่าว คนที่ตกข่าวก็โดนทางสำนักพิมพ์เนี่ย ตำหนิ หักเงินมั่งทำโทษมั่ง แต่คนที่ได้ข่าวนี้เด่นๆคนเดียวเนี่ยก็ได้ความดีความชอบไป
นอกจากหนังสือพิมพ์ลานนาแล้ว ผมก็ ย้ายไปสังกัดหนังสือพิมพ์อีกหลายฉบับ แม้แต่นิตยสารหมัดหมัดมวยมวย นิตยสารการกีฬา ผมก็เคยไป ร่วมงาน ไปเป็น ช่างภาพข่าวกีฬามวย ซึ่งยุคนั้นก็ใช้ฟิล์ม ถ่ายรูปยากมาก การปรับโฟกัสก็ไม่ได้เป็น auto นะฮะ ใช้ manual การเปิดรูรับแสง จัดความเร็วชัตเตอร์ จังหวะการถ่ายภาพมวยยาก จะต้องได้จังหวะดีๆ คือ จังหวะก่อนน็อกอะ ชกหมัดไหน เตะขาไหน โดนตรงไหน ถึงน็อก ถ้าได้ภาพเด็ดนะ ถือว่าได้ช็อตเด็ด แต่ก็เปลืองฟิล์ม มีวิธีประหยัดฟิล์มยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วรอชมในตอนต่อไปนะครับว่า จะมีอะไรเล่าสู่กันฟังสำหรับผู้ที่ไม่รู้จักหนังสือพิมพ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิป ของสำนักข่าว9ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย